สำนักงานเกษตรอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินำโดย นายสายต่อติด เกษตรอำเภอจัตุรัส ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ การเตรียมการป้องกันและการบริหารจัดการความเสี่ยงอุทกภัย วางแผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตร ด้วยระบบ สี่ห้าสาม Model ให้แก่ผู้นำชุมชน หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่บ้าน ผ่านที่ประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และลงพื้นที่สร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกร โดยมีการจัดทำแผนที่ความเสี่ยง และแนวทางเฝ้าระวังและเผชิญเหตุ พื้นที่เสี่ยงอุทกภัย พื้นที่เสี่ยงมากจำนวน ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน พื้นที่เสี่ยงปานกลางจำนวน สี่สิบสอง หมู่บ้าน พื้นที่เสี่ยงน้อยจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน และพื้นที่เฝ้าระวังจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน รู้ทันรับมือฟื้นฟู แนวทางจัดการน้ำท่วมภาคเกษตร สี่ ระยะได้แก่ หนึ่ง ระยะลดผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้า เป้าหมายเพื่อลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้น โดยยกร่อง ขุดร่องระบายน้ำในพื้นที่เพาะปลูก สร้างโครงสร้างป้องกันทำคันดินรอบแปลง เลือกพันธุ์พืชทนน้ำ วางแผนพื้นที่เสี่ยง โดยใช้พื้นที่ต่ำเป็นเกณฑ์กำหนดชนิดพืช สอง ระยะเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง เพื่อลดการสูญเสียฉับพลัน เตรียมพร้อมรับมือภัยอย่างมีประสิทธิภาพ แจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก และหอกระจายข่าว เก็บผลผลิตล่วงหน้า เตรียมเครื่องสูบน้ำติดตั้งตามจุดเสี่ยง พร้อมอุปกรณ์ป้องกันน้ำเข้าแปลง ย้ายต้นกล้า โดยเฉพาะกล้าผัก พืชกระถาง สาม ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต เพื่อลดความเสียหายระหว่างน้ำท่วม เร่งระบายน้ำ สูบน้ำออกทันที เมื่อระดับน้ำภายนอกลด ให้เติมอากาศให้ราก ใช้เครื่องเป่าลมตีน้ำ ป้องกันโรคพืช ช่วยเหลือฉุกเฉิน ด้านอาหาร น้ำดื่ม และเครื่องมือย้ายผลผลิตแก่เกษตรกร แนะนำการเข้าแปลงอย่างปลอดภัย สี่ ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูให้สามารถกลับมาผลิตได้โดยเร็ว เพื่อทำให้เกษตรกรมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด โดยฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูพืช ตากดิน ปรับค่าดิน เติมปุ๋ย และป้องกันรากเน่า สนับสนุนพันธุ์พืช แจกต้นกล้า และเมล็ดพันธุ์ดี ปลูกพืชอายุสั้น เพื่อหมุนเวียนรายได้ชั่วคราว ฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน ถนนเกษตร ฝาย คูน้ำ ให้ใช้งานได้โดยเร็ว ห้า กลุ่มพืชหลัก ได้แก่ หนึ่ง พืชไร่ จุดเสี่ยง คือ ระบบรากตื้น ไม่ทนต่อน้ำขังเป็นเวลานาน พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในที่ลุ่มต่ำ ป้องกันได้โดย ปรับยกร่องปลูกในที่สูง ปรับช่วงเวลาปลูก สอง พืชสวน จุดเสี่ยง คือ ระบบรากลึก แต่รากเน่าง่าย ถ้าดินอิ่มน้ำอาจทำให้ต้นล้ม ป้องกันได้โดยขุดคูระบายน้ำรอบแปลง ยกโคนต้น ปลูกบนโคก ตัดแต่งกิ่งลดแรงลม สาม พืชผัก จุดเสี่ยง คือ ระบบรากตื้น โตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศได้น้อย ป้องกันได้โดยใช้พลาสติกคลุม ปลูกในแปลงยกสูงหรือในภาชนะ สี่ พืชน้ำมัน จุดเสี่ยง คือ พันธุ์ที่ไม่ทนน้ำขัง ส่งผลให้ยอดและรากเน่า ป้องกันได้โดยปลูกในที่ดอน ปรับระดับแปลงให้ลาดเอียง ใช้พันธุ์ทนทาน ห้า ข้าว จุดเสี่ยง คือ ระยะหว่านเมล็ดหรือระยะกล้าสูงไม่พ้นน้ำเกิน เจ็ด วัน ต้นอาจเน่าตายได้ ท่วมระยะออกรวง เมล็ดจะลีบ ป้องกันโดยปรับช่วงเวลาการเพาะปลูกให้เหมาะกับปริมาณน้ำ ปรับแปลงให้มีการระบายน้ำ เลือกชนิดพันธุ์ให้เหมาะสม สาม เครื่องมือสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง แผนที่ความเสี่ยง ระบุพื้นที่ลุ่มต่ำ พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมสูง ช่วยวางแผน เพาะปลูกและป้องกันล่วงหน้า สอง ระบบเตือนภัย แจ้งเตือนระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนผ่านแอปพลิเคชัน กลุ่มไลน์ เสียงตามสาย เตรียมพร้อมก่อนเกิดเหตุ สาม การมีส่วนร่วมชุมชนเฝ้าระวัง แจ้งสถานการณ์และวางแผนรับมือกับหน่วยงาน